ในเรื่องของการพับกล่องนะครับการพับกล่องก็เป็นการ วิเคราะห์นะในเรื่องของเหตุและผลเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องใช้จินตนาการเข้ามาช่วยสักนิดนึงเพราะว่าการพับกล่องมันจะมีอยู่6ด้านด้วยกัน นะครับแล้วการที่แต่ละรูปเนี่ย ไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้เราต้อง มองมันนิดนึงว่าในมิติต่างๆเวลาเราหมุนกล่องแล้วเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นยังไงนะครับอ้าวเดี๋ยวพี่เอมีตัวอย่างให้3ตัวอย่างนะครับนะเป็นพื้นฐานไว้ให้น้องๆเอาไปใช้ในการทำ แนวข้อสอบต่างๆนะครับ นะดูข้อ137ก่อนนะครับ ข้อนี้เนี่ยความง่ายของมันก็คืออยู่ที่ลูกศรนั่นเอง เพราะจะสังเกตว่าลูกศรเนี่ย จะชี้เข้าหาวงกลมสีดำ ซึ่งอันเนี้ย บอกเลยว่าตัดช้อยได้หลายช้อยเลยนะครับ อย่างอันแรกโอเค ลูกศรชี้ไปหาสีดำอันนี้พี่เอโอเคนะครับอันที่2เนี่ยไม่ใช่แล้วไปแล้วนะฮะข้อขอไข่นี่ผิดไปแล้ว ข้อคอควายก็ผิดครับเห็นไหมครับตัดได้2ช้อยทันทีเลยโดยผ่านแค่ลูกศรอย่างเดียวเพราะว่ามันชี้เข้าหา ลูกบอลสีดำนั่นเองนะครับนะทีนี้มันมีตัวแปรสำคัญอยู่ก็คือตัว อะไรนะไอตัวเครื่องหมายบวกเนาะเครื่องหมายบวกซึ่ง ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับนะเราลองแบบจินตนาการดูนะพอเราพับกล่องปั๊บนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยถ้าพี่ให้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง นะครับนะอยู่ตรงกลางบนนะสมมติเนี่ยอยู่ตรงกลางบนถามว่ามันจะได้รูปนี้ไหม นะน้องๆต้องตอบได้นะครับว่าพอเราพับปุ๊บเฮ้ยอ๋อลูกศรขึ้นมาหาก็ถูกนี่ แล้วอีกด้านหนึ่ง มันก็คือมาหา ลูกศร เครื่องหมายบวกเหมือนกันเพราะฉะนั้นแสดงว่างองู ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วนะครับถามว่าถ้ากอไก่จะถูกกอไก่ก็ควรจะมีเครื่องหมายบวกด้านบน เหมือนกันเพราะว่า นะลูกศรพออยู่ทางนี้ ไอ้ที่มันติดกันเลยเนี่ยก็คือลูกศรกับ เครื่องหมายบวกนั่นเองนะเพราะฉะนั้นกอไก่ก็เลยผิดนะไม่มีเครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ ไปดูตัวต่อไป อันนี้อาจจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ว่าก็ยังมีลูกศรอยู่ ลูกศรในที่นี้มันกลายเป็นอะไรฮะ มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วแต่พอบอกได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าฐานเนี่ยที่มันเป็น ขีดเส้นตรงๆเนี่ยนะฮะ มันอยู่ ติดกับ รูป x นะครับนะอยู่ติดกับรูป x เพราะฉะนั้น ตัดช้อยได้เหมือนกันก็คือช้อยกอไก่ไม่ใช่ครับ นะไม่ใช่เลยเพราะว่านะครับเส้นตรง ที่เป็นฐานจะต้องอยู่ฝั่งเดียวกับ ค่า x นั่นเอง นะกอไก่ตัดทิ้ง ขอไข่เองก็ตัดทิ้งเช่นเดียวกันเพราะลูกศรเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะขึ้นไปอยู่ด้านบน นะยกเว้นย้ายตัวเนี้ย มาแปะตรงเนี้ยซึ่งไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันอยู่ด้านล่างนั่นเอง นะส่วนโอเค2ข้อนี้ก็เดี๋ยวต้องวิเคราะห์กันในเรื่องของเครื่องหมายบวกนั่นเองนะครับทีนี้เครื่องหมายบวกพอเราพับมาแล้วมันจะพับนะ อันเนี้ย ทางซ้ายของเครื่องหมายสามเหลี่ยมเนี่ย มันจะต้องเป็นอะไรครับ มันจะต้องเป็น กระดาษเปล่า ซึ่ง ไม่ตรงกับคอควาย เห็นไหมมันดันมาอยู่ทางซ้ายมือ เพราะไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ซ้ายมือมันจะต้องเป็นกระดาษเปล่าแต่มันดันเป็นเครื่องหมายบวก คอควายก็เลยผิดเพราะฉะนั้นตอบข้ององูได้อย่าง สบายใจหรือพูดง่ายๆคือเดี๋ยวมันพับมาปุ๊บมันจะมาอยู่ทางขวามือของสามเหลี่ยมนั่นเอง แบบนี้พอเข้าใจนะครับนะทำตามหลักการและก็เหตุผลใช้จินตนาการร่วมด้วย ช่วยด้วยนิดนึงนะครับมอง ในทุกมิติให้ดีนะครับ อีกข้อหนึ่งสุดท้ายนะครับสำหรับการพับกล่องก็คือ นะ อันนี้เรามีจุดนะครับเรามีลูกศรอีกแล้วนะครับลูกศรนี่คือสามเหลี่ยมเนี่ย ต้องทิ่มเข้าหา วงกลมอีกแล้วเพราะฉะนั้น ข้อไหนมีข้อไหนที่ตัดทิ้งได้ไหม มีอีกแล้วครับมีข้อ ขอไข่ไม่ใช่อย่างชัดเจน ข้อคอควายยังไม่รู้เนาะเอาไว้ก่อน ข้ององูอ่ะยังได้อยู่ข้องูยังได้อยู่คือเราวิเคราะห์แค่ขอแค่สามเหลี่ยมมันทิ่มไป นะครับทีนี้ประเด็นยากอยู่ที่ ตัวเครื่องหมายลูกศรละ ทำยังไงลูกเครื่องหมายลูกศรถึงจะรู้ได้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นหน้าตาแบบไหน นะครับหน้าตามันจะเป็นแบบไหน น้องๆก็ลองพับดูนะครับ สมมติว่า เราพับตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรพับเป็นแนวนอนลงไปเนาะ ลูกศรมันจะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องม้วนถูกไหม เหมือนจำเป็นจะต้องม้วนมา2ทบด้วย เพราะฉะนั้นลูกศรเดิมเนี่ยที่มันวิ่งไปทางขวาเนี่ย ถ้ามันเขาเรียกขยับไปทบเดียวสมมติ นะครับสมมติพี่เอทำไงดี สมมติพี่เอไม่มีตรงนี้นะไม่มีตรงนี้ไม่มี พี่เอพับมันลงไปพับลงมาด้านล่างเนี่ยนะแล้วพี่เอหมุนไปล็อกหนึ่ง ลูกศรต้องเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ แต่พอพับมาอีกทีนึงเพื่อมาเป็นกล่องของตัวเนี้ย มันจะเป็นลูกศรที่ไปทาง ซ้ายมือนั่นหมายความว่านะครับ ลูกศรที่อยู่ด้านบน ของไอตัว วงกลมสีดำ ควรจะวิ่งไปทางซ้ายมือ หรือไม่ควรจะเป็นลูกศรที่พุ่งเข้ามาหา วงกลมสีดำ ซึ่ง มันไม่ตรงกับข้อกอไก่ นะครับ นะมันไม่ตรงกับข้อกอไก่ นะ อ่ะแต่ทีนี้ แล้วมันตรงกับข้ององูไหม ต้องมาดู นะเมื่อกี้พี่เอพับมาแล้วนะพับมาแล้วได้รูปนี้แล้ว ลองพับอีกสักทีไหม พับอีกทีหนึ่งจะรู้ว่าอ๋อสามเหลี่ยมเนี่ยซ้ายมือมันจะติดกับ นะครับกระดาษเปล่าและขวามือก็ติดกับกระดาษเปล่าเพราะฉะนั้น รูปนี้ ก็เลยเป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะสามเหลี่ยมกับลูกศร ควรจะอยู่ด้านนี้ครับลูกศรควรจะอยู่ฝั่งเขาเรียกอะไรฝั่งตรงข้ามไปเลย นะครับเพราะนั้นข้ององูก็เลยผิดครับ นะเพราะนั้นใครที่จะเดาบางคนเดาเฮ้ยไม่ใช่คอควายแน่นอนเพราะคอควายไม่มีลูกศรไม่มีสามเหลี่ยมไม่ใช่ นะครับบางทีเขาอาจจะพลิกในมุมที่มันไม่เจอสามเหลี่ยมก็ได้อย่างที่บอกเราตัดช้อยที่มันไม่ใช่ออก มันก็จะเหลือช้อยที่ถูกต้องที่สุดอยู่ข้อหนึ่งนั่นเอง นะครับเอานี่คือเทคนิคการพับกล่องซึ่งใครที่ยังจินตนาการไม่ออกนะครับก็ลองไปทำตัดกระดาษแบบนี้ดูก็ได้นะแล้วก็ฝึก นะลองฝึกดูว่าเฮ้ยเวลาเราพับปุ๊บอ๋อมันจะเป็นประมาณนี้เพราะว่ามันต้องใช้จินตนาการพอสมควรเหมือนกันนะครับในการทำนะก็อยากให้น้องๆฝึกทำนะครับเยอะๆจะได้ทำได้นะครับ